เราจะให้เจ้าบ่าวเขียนชื่อเจ้าสาวด้วยเอว เอาเป็นชื่อเล่นค่ะ ขอเป็นภาษาอังกฤษพอค่ะง่ายๆ
อ่า ตัว M ตัว O
เออแตงโมค่ะได้ไหม
อ่ะแต่
ไม่ได้ค่ะ มากันหลายคนนะคะสองตัวมันง่ายไป
เจ้าสาวชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
เจ้าสาวชื่อเล่นชื่อแตงโมครับ
เจ้าบ่าวตัว
เจ้าบ่าวตัวทีครับ
ตัวทีอ่า
ตัวทีครับ
เบาไปค่ะเบาไป
ตัวที
อ้าวที
อ้าว
ต่อไปตัวเอ
ตัว A
ค่ะ เอ เอ
เขียนถูกไหมเนี่ย ตัว A
อ่าตัวเอ
โอเคตัว A ครับ N N ตัว N เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ยังยังยังไม่ครบตัวเมื่อกี้ อีกรอบ
อ่าตัว G ค่ะต่อไปตัว G ค่ะ
ตัว G
โอ้โห
ตัว O มั้ยนะ
จี
G ค่ะ G G
ตัว G ครับ
อ่า M
ตัว M ตัว M
M
M ครับตัว O
อ่าตัว O ค่ะ
อันนี้ก็โอแล้ว
O เออผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านไหมคะ
ลมฝนพัดมา วันที่ใจเหนื่อยล้าสับสนวันที่มีน้ำตา พร้อมกับความเงียบเหงา เลวร้ายเรื่องราว ที่เหมือนจะผ่านไม่ไหว แต่ฉันก็ยังมีเธอไกลๆฉุดฉันให้ยังก้าวไป ลมหนาวพัดผ่าน วันที่ใจหยุดฝันกอดนั้นและความรักของเธอ ที่ซับน้ำตาให้ฉัน เมฆครึ้มฟ้ามน วันที่เคยพ่ายแพ้หากแม้ฉันจะไม่เหลือใคร แต่ฉันก็ยังมีเธอ ไม่เคยจะต้องการ อะไรมากไปกว่านี้ แค่มีเธออยู่ข้างกัน หมดชีวิตหมดหัวใจจะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป
อ่าคนชัยราชขอให้เจ้าบ่าวบอกรักนะคะอ่าเจ้าสาวชัยราชดังๆสามครั้งค่ะ แบบสุดซึ้งหัวใจค่ะ
โมครับ รักนะครับ
มีเสียงกระซิบมาบอกว่าไม่ได้ยินค่ะขอดังกว่านี้อีก
โมครับ รักนะครับ
เมียบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าทำผิด เมียบอกว่าไม่เป็นไรจะเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรไม่มีอยู่จริง
ไม่เป็นไรไม่มีอยู่จริง
จะถามว่าเจ้าบ่าวมองหน้าเจ้าสาวบ่อยไหมคะ
มองบ่อยครับ
งั้นไฝของเจ้าสาวอยู่ข้างในค่ะ ห้ามมองดิ
เฮ้ยหาดิ อยู่ด้านซ้ายครับ
อ่าถูกต้องค่ะ
อยากให้มาร์ท ให้สัญญาหน่อยได้ไหมครับ ว่าจะดูแลโมยังไงต่อจากนี้
มานะครับ โมครับ ต่อจากนี้ สัญญาว่าจะดูแลให้ดีที่สุดครับ
เอ่อในฐานะเจ้าบ่าวเป็นคนใต้อยากฟังเจ้าบ่าว พูดภาษาใต้บอกรักเจ้าสาวเป็นภาษาใต้
สวัสดีครับ อ่ามานะครับ โมจ๋า หลักนะจ๊ะ
รบกวนเจ้าบ่าวเต้นให้พี่โมดูให้หน่อยได้ไหม
มีเพลงไหม
อยากให้ทำอะไรนะคะ
มีค่ะเพลง
ขอเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
เอาเพื่อนๆนะ
ด้วยค่ะ
ขอขอเศร้าขอเศร้า
ขอซาวด้วยค่ะ ขอซาว
มีเพลง ช่วยดิ
เอาเร็ว
เราบอกเฮ้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนช่วยเต้นด้วยเดี๋ยวกูไม่ผ่านเร็ว เอาเร็วเร็ว จำไม่ได้ไม่ได้
เอาเร็วเร็วเร็ว
วิดพื้นสิบห้าทีครับ
ให้เพื่อนช่วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ นับดังๆ
เหงื่อจะตกค่ะ
หนึ่ง
เออ
สองสามสี่
ไม่ช่วยกันเลยเหรอ
ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้
บอกรักเจ้าสาวดังๆหน่อย
เอาแบบไม่อาย
เจ้าสาวครับ โมรักนะครับ ได้ยินไหม รักนะครับ ได้ยินไหม อ่า
บอกว่าไม่ได้ยินค่ะ
เจ้าบ่าวก่อนจะ เอ่อมีภรรยา มันก็ต้อง มันก็ต้องท่องอะไรให้ขึ้นใจนิดหนึ่ง
เย่
แล้วก็ต้องจำไปตลอดเลย แล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะคะ
บังคับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
จะได้เพื่อนเราไปเป็นภรรยาสุดสวยแล้วก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะคะอ่ะ
คาถาบูชาเมียครับ รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียต้องยอมเมียเพราะเมียไม่ยอมใคร <laughs> รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่ไปกว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร ชาติหน้ามีฉันใดจงจำไว้ ต้องมีเมีย <laughs> ขอบคุณครับ
หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป จะรักษาหัวใจ ที่เธอได้ฝากเอาไว้ และฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ฉันจะมีแค่เธอ ไม่เคยจะต้องการ อะไรมากไปกว่านี้ แค่มีเธออยู่ข้างกัน โอ้ หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป โอ้ หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป หมดชีวิตหมดหัวใจ จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้า ที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป
วันนี้พาผู้ใหญ่กำนันมาครึ่งอำเภอนะครับ มา มารวมเป็นเคย เคยกับพ่อแม่พี่น้องอำเภอบางสะพานน้อยตำบลชัยราชนะครับผมก็ฝากล้านมาดนะครับซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่ ของอำเภอปลายพระยาเอาไว้อ้อมกอดของพี่น้องชาวชัยราช ของอำเภอสะพาน น้อยด้วยนะครับ ให้ความรักของน้องไม่เกลือนะครับที่รักษาความเข้มนะรักแล้วรักให้นานๆนะครับ นะครับวันนี้ก็สุดท้ายก็ให้ครอบครัวของน้องนะครับมีความสุขมีรักท่านครอบครัว ที่อบอุ่นนะครับ และคิดซึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สมสมความปรารถนาและอาชีพการงานที่สมบูรณ์นะครับและสุขภาพแข็งแรงรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เธอเข้ามาเป็นความสบายของใจ เธอมันคงไม่เคยต้องคอยสงสัย ฉันรู้เลยว่าฉันโชคดีแค่ไหน เธอเข้ามาทำให้นอนหลับฝันดี เธอเปลี่ยนโลกของฉันด้วยรักที่มี ฉันรู้เลยว่าฉันหลงเธอแค่ไหน
ก็ขอให้ลูกทั้งคู่นะครับ ให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับ ความมุ่งมา่ปรารถนาของพี่น้องทุกคนในวันนี้ ด้วยการปฏิบัติ ให้เป็นไปตามที่ทุกท่าน มุ่งมา่ปรารถนาอวยพรนะครับก็คือ สร้างครอบครัวให้มั่นคง สร้างครอบครัวที่เป็นสถาบันหลักให้กับสังคม มีบุตรมีหลาน ต่อไปในอนาคตที่เป็นคนเก่งคนดีให้กับสังคมนะครับ
ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้ จะเจอเรื่องใด แค่มีเธออยู่ ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี เธออยู่ด้วยในทุก
ก็ย้ำฝากว่าเมื่อมีความรัก ความเข้าใจ แล้วก็ต้องให้อภัยด้วยกัน แล้วก็ขอให้ ทั้งคู่ใช้ชีวิตครอบครัวหรือใช้ชีวิตคู่ และมั่นคงต่อไปเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับ
ขอแค่เพียงได้เห็นหน้าเธอก็พอ
นะครับวันนี้ก็ได้เห็น แขกผู้มีเกียรติมากมายนะครับมาร่วมเป็นเกียรติ มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับคู่บ่าวสาวทั้งลูกผมและก็ลูกสะใภ้ ส่วนงานนะครับก็อาจจะขลุกขลักไปบ้าง ก็ถือเป็นภัยทางธรรมชาติตรงนี้ก็ยังเห็นพี่น้องแขกผู้เกียรติทุกท่านมาร่วมเป็นเกียรติก็ดีใจนะครับดีใจงานขัดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เป็น วันมงคลสมรสของ ลูกสาวและลูกเขยทั้งครอบครัวสองครอบครัวของเราเนี่ยขอ ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ร่วม ให้กำลังใจกับครอบครัวของเราทั้งสอง นะฮะก็ ไม่มีอะไรที่จะ ตอบแทนได้มากเท่ากับว่าขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับ
เธออยู่ด้วยในทุกเรื่องราวที่เจอคอยจับมือและเดินข้างกันเสมอไม่มีเธอโลกนี้คงน่าเบื่อไป วันที่โลกไม่เข้าใจวันที่เหนื่อยเกินรับไหว ขอแค่เพียงได้
ไปเจอกันได้ยังไงคะ
ก็เจอกันที่มอครับที่มหาลัยครับ
ค่ะ
มัดเรียน คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ
โมเรียน คณะวิทยาศาสตร์ครับ
คนละคณะเจอกันได้ยังไงคะ
ในมอมันมีบางวิชาที่เรียนร่วมกันครับผม
ต้องเรียนร่วมกันค่ะ
ก็ ผ่านไปผ่านมาก็ ชอบน่ารักดีครับ <laughs> ประทับใจ
อ๋อประทับใจเจ้าสาวที่น่ารักดีใช่ไหมคะ
ครับ ก็เลย ทักแชทไปคุยครับ
อ๋อเราทักแชทไปก่อนเจ้าบ่าวทักแชทไปก่อนนะคะ
ใช่ ครับ
ตกหลุมรักสาวบางสะพานน้อยสาวชัยราชเข้าแล้วใช่ไหมคะเจ้าสาวล่ะคะประทับใจอะไรในตัวเจ้าบ่าวคะ
ครับ
เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ค่ะ
เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันค่ะ
ใช่ เห็นดูแบบว่าสัมผัสได้ถึงความรักจริงๆ ตอนเขาทักแชทมาเราตอบเลยไหมคะ
ตอนนั้นไม่ชอบค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่ชอบ สักพักหนึ่งใช่ไหมคะ แต่เจ้าบ่าวเป็นคนน่ารักนะคะ
<chuckles>
เป็นคนแบบอบอุ่นค่ะ สัมผัสได้เลยถึงความอบอุ่นที่เจ้าสาว เจ้าบ่าวมีให้ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ เป็นเวลากี่ปีแล้วคะ
แปดปีค่ะ
โอ้โฮ ระยะเวลายาวนานพอสมควรนะคะ แปด ปีจนในในที่สุดวันนี้ก็เป็นวันที่ทั้งคู่ได้เริ่มต้นชีวิตคู่นะคะ
ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี เพราะเธอนั้นคือรักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร
สามคำสั้นๆเลยที่จะมอบให้กับเจ้าบ่าวในวันเริ่มต้นชีวิตคู่ อยากจะบอกอะไรคะ ขอสามคำค่ะ สามคำสั้นๆเลย
รักนะคะ
รักนะคะ ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ สั้นๆแต่ได้ใจความครบจบในที่เดียว เจ้าสาวเขาบอกว่ารักนะคะ สามคำแล้ว เจ้าบ่าวล่ะคะ ขอสามคำให้เจ้าสาวในวันที่เริ่มต้นชีวิตคู่ของเรา
รักนะครับ
คิดนานไหมคะ
คิดคิดเร็วมาก
คิดเร็วมาก ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะเธอนั้นคือรักที่ปลอดภัย หันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้
เด็กชายโม
เธอจะเรื่องใด
มาร์ทนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ที่สละเวลามาร่วมงานของเราสองคน มาเป็นสักขีพยานงานแต่งในวันนี้ครับ วันนี้ก็ชุ่มชื่นหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ค่ะ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี ขอบคุณที่ทนุถนอมหัวใจฉันอย่างดี